สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสาร ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะฮะ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยฮะในเรื่องของ Facebook Fanpage ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งนะครับรวมทั้งขอบคุณสปอนเซอร์หลักครับใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับมากันที่ประเด็นเรื่องแรกกันนะครับล่าสุดทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้มีการแถลงการยืนยันนะฮะว่าจะคืนค่าตั๋วให้กับแฟนบอลทุกคนที่จ่ายเงินไปแล้วนะครับสำหรับเกมในบ้าน ในช่วงโปรแกรมที่เหลือในช่วงฤดูกาลนี้นะครับนี่คือการประกาศอย่างชัดเจนซึ่ง ถึงแม้ว่ายังไม่มีการประกาศว่าจะกลับมาเตะ อย่างเป็นทางการได้ตอนไหนนะครับแต่ก็เชื่อกันว่าทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยจะต้องลงเล่นในแบบไม่มีแฟนบอลนะครับตามปกติคือแข่งขันตามปกติแต่ไม่ต้องมีแฟนบอลเข้ามารับชมในสนามนะครับโดยตัวอย่างง่ายๆก็อย่างเช่นบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับที่ กลับมาเตะได้แล้วในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ด้วยเหตุผลนี้แมนยูเนี่ยก็ออกมาแถลงการสนับสนุนให้แฟนบอลเนี่ย รับชมเกมอยู่ที่บ้านนะครับผ่านทางถ่ายทอดสดแล้วก็จะทำการคืนในเรื่องของค่าตั๋ว เกมในบ้านก็คือเกมต่างๆนะครับที่เตะในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ยนะครับให้กับแฟนๆทุกคนที่เสียเงินไป รวมทั้งเกมยูโรปาลีกด้วยนะครับในนัดที่2นะฮะก็จะทำการคืนเงินทั้งหมดเลยนะครับนั่นคือ การแถลงการจากสโมสรแมนยูนะครับซึ่ง นอกจากนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูบทสัมภาษณ์แบบเต็มกันนะครับ ทาง Manchester United เนี่ยแถลงกันออกมานะครับว่าในขณะที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็หน่วยงานฟุตบอลอื่นๆเนี่ยยังไม่มีกำหนดการนะครับในเรื่องของโปรแกรม ในช่วงฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการนะครับหลังจากการประกาศของรัฐบาลอังกฤษเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ ตอนนี้เป็นที่ยอมรับแล้วนะครับว่าคือกลับมาแข่งขันกันได้นะครับแต่มันต้องเป็นการแข่งแบบปิดสนามนะครับ เราเนี่ยรับรู้ถึงความผิดหวังของแฟนๆนะครับที่ไม่สามารถเข้ามาชมเกมในสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดได้นะฮะแต่เราอยากสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ย เชียร์นะครับเชียร์อยู่บ้านอย่างปลอดภัยอย่างสะดวกสบายนะครับ เพื่อป้องกันนะครับเพื่อเป็นการป้องกันด้วยส่วนหนึ่งนั่นแหละนะฮะสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยที่แมนยูเล็งกันเอาไว้นะครับนะเราก็สนับสนุนให้แฟนบอล ดูบอลอยู่บ้านดีกว่านะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็สื่อต่างๆจะนำเสนอในเรื่องของการถ่ายทอดสดเกมของเราอย่างดีที่สุดนะฮะ นอกจากนี้นะครับ เราเนี่ยขอความร่วมมือจากพวกคุณนะครับไม่ให้เดินทางมาที่สนามซ้อมใดๆเลยนะครับในวันแข่งขันด้วยนะฮะ เราสนับสนุนการเชียร์อยู่บ้านเท่านั้นแล้วก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามคำแนะนำของรัฐบาล คุณจะได้เป็นบุคคลนะครับที่ทำให้คนในครอบครัวปลอดภัยเพื่อนๆปลอดภัยแฟนๆแมนยูปลอดภัยกันนะครับพอไม่มากระจุกกันไม่มาจับกลุ่มกันเนี่ยนะครับต่างคนต่างดูอยู่บ้านมันก็จะทำให้หลายๆส่วนเนี่ยปลอดภัยลดภาวะในเรื่องของการแพร่กระจายได้ ความพยายามร่วมกันเนี่ยนะครับมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับที่เราสามารถรักษาสุขภาพของทุกคนในชุมชนของเราเอาไว้ได้นะครับ เราเนี่ยให้คำมั่นสัญญาครับว่าจะคืนตั๋วเกมเหล่านี้อย่างแน่นอนแล้วก็ต้องการทำให้กระบวนการทุกอย่างเนี่ยมันง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยนะครับสำหรับแฟนบอลทุกๆคนนะฮะนี่คือคำแถลงจาก สโมสรนะครับว่าจะคืนตั๋วอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนรับชมบอลอยู่บ้านโดยที่อย่าฝืนนะครับคือนักเตะมาเตะบอลที่สนามก็จริงแต่คือ อาจจะมีพวกแบบกินเกลียนหน่อยคือแบบแหกกฎนะครับมารอนักเตะลงทำการแข่งขันคือแบบนั้นน่ะไม่เอา นะครับอย่ามานะครับคือสโมสรอยากให้ทุกคนอยู่บ้านครับ รับชมแบบสบายๆกันไปชิวๆกันไปจะดีกว่านะครับนะโอเคนี่คือเรื่องราวที่ทางสโมสรออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนั่นเองครับในเรื่องของ การแข่งขันนะครับแล้วก็การคืนเงินนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของบรรดาดาวรุ่งของทีมเรานะครับที่มีข่าวการปล่อยยืมตัวกันไปนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับมันมีข่าวมาบ้างแล้วนะว่าแมนยูจะมีการปล่อย นักเตะ ชุดไม่เกิน23ปีปล่อยไปแบบยืมตัวบางรายนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะได้เห็นว่ามันเป็นพวกดีแลนเลวิสบ้างเจมส์การ์เนอร์บ้างนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันมีการยืนยันนะครับจากทีมงานเลยทีมงานโค้ชชุดไม่เกิน23ปีนะครับก็คือนิววูดนั่นแหละ ออกมายืนยันนะครับว่านักเตะ ในทีมเนี่ยอาจจะมีประมาณสัก 6-7 รายนะครับที่จะโดนปล่อยยืมตัวซึ่งเขายังไม่ได้แบบว่าเฮ้ยจะปล่อยแล้วนะอะไรประมาณนั้นนะคืออาจจะโดนพิจารณาการปล่อยยืมตัวในช่วงฤดูกาลหน้าเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เป็นทางการนะครับซึ่งนักเตะที่อยู่ในข่ายที่ MEN บอกกันเข้ามาเนี่ยก็เป็นดีแลนเลวิสอีธานแลดนะครับแล้วก็พวก ทาง เจมส์การ์เนอร์อย่างนี้นะครับไทชองก็อยู่ในข่ายเอนเคลโกเมสอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าเกิดต่อสัญญาก็อาจจะอยู่ในข่ายก็ได้แล้วก็อีกหลายคนนะครับที่ มีข่าวว่าเตรียมปล่อยยืมตัวนะครับซึ่งนักเตะเหล่านี้ในมุมมองของผมนะก็คือนักเตะที่อาจจะเก่งเกินชุด23ปีไปแล้วเล่นในชุดU23เนี่ยมันโดดเด่นเกินไปแล้วเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับ ต้องให้โอกาสลงเล่นกับทีมชุดแรกได้แล้วนะครับ จะดันขึ้นมาเองนะครับมันก็ยังเบียดตำแหน่งไม่ได้เพราะว่าตัวผู้เล่นชุดใหญ่มันก็ยังอัดแน่นกันอยู่นะครับทั้งตัวรุกทั้งกองกลางทั้งแนวรับเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นการปล่อยยืมตัวนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนี่ก็คือการให้ข้อมูลมาจาก MEN แล้วก็การยืนยันจากโค้ชชุดไม่เกิน23ปีนะครับว่าจะมีการพิจารณาการปล่อยนักเตะ ในช่วงซัมเมอร์นี้จริงนะครับแบบยืมตัวนะครับเพื่อหาประสบการณ์เพิ่มเติมกันไป แล้วเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของจาดอนซานโชนะครับก็ยังคงมีข่าวออกมาแบบเรื่อยๆนะครับในช่วงนี้นะครับจริงๆข่าวซานโชเชื่อมโยงแมนยูเนี่ย มันก็มีออกมาแบบทุกๆวันอยู่แล้วนะครับซึ่งล่าสุด The Atlantic บอกว่าจริงๆแมนยูก็ไม่ใช่ทีมเดียวนะครับที่ให้ความสนใจยังมีเรอัล มาดริดนะครับยังมี Liverpool chelsea ก็เคยติดต่อไปนะครับบาร์เซโลน่าก็เคยให้ความสนใจนะครับทีนี้มันมีโอกาสที่ซานโชจะอยู่กับทีมต่อไปไหมมันก็มีโอกาสแต่ เรื่องของการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ของทางซานโชเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดคุยกันเลยนะครับมันทำให้พอสัญญาฉบับใหม่ไม่คืบหน้ามันก็มีโอกาสที่จะทำให้นักเตะรายนี้ ย้ายทีมค่อนข้างสูงมากในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ทีนี้ถามว่าถ้าปล่อยจริงๆจะปล่อยในราคาเท่าไหร่แน่นอนครับดอร์ทมุนด์ไม่ยอมปล่อยแบบง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับพวกเขาต้องได้กำไรมหาศาลนะครับก็คือในราคาประมาณ90จนถึง100ล้านปอนด์ประมาณนั้น นี่คือราคาที่ดอร์ทมุนด์ตั้งมานานแล้วเราก็ทราบกันดีใช่ไหมครับนอกจากนี้ในส่วนของทางแมนยูนะครับ ทางฝั่งแมนยูเราเนี่ยนะครับตามรายงานจาก The Atlantic บอกว่าแมนยูเป็นทีมที่ให้ความสนใจเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังติดต่อเป็นประจำกับทางดอร์ทมุนด์ถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวนักเตะรายนี้อีกด้วย นะฮะนี่คือเรื่องราวที่มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับในเรื่องของจาดอนซานโชก็รอดูกันต่อไปนะครับว่านักเตะจะเลือกย้ายไปอยู่ทีมไหนเพราะว่าได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในยุโรปนะครับแต่แมนยูให้ความสนใจเยอะสุดติดต่อไปเยอะสุดนะครับโอเค เรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของอเล็กซานเปย่านะครับนักเตะรายนี้ก็ยังมีข่าววนเวียนกับแมนยูแบบต่อเนื่องเช่นเดียวกันก็หลายสัปดาห์แล้วนะครับนักเตะรายนี้ซึ่ง ล่าสุดเนี่ยสปอร์ตบินนะครับสื่อใหญ่ของเยอรมันเล่นกันออกมาว่าตอนนี้นอกจากแมนยูแล้วนะครับยังมีอาร์เซนอลยังมีท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่กำลังเล็งคว้าตัวนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์ด้วยนะครับราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ30จนถึง40ล้านยูโรได้ถือว่าไม่แพงสักเท่าไหร่นะครับก็นี่คือการเล่นข่าวกันออกมา ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะส่วนใหญ่เขาจะโยงไปที่ถ้าเกิดแมนยูเนี่ยไม่สามารถทำดีลอิกาโลแบบถาวรได้ทางเปย่าก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแล้วก็สปอร์ตบินบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงครับที่นักเตะรายนี้น่าจะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วยนะครับ เรื่องราวของริโอฟินานครับเอามาฝากกันนะครับล่าสุดเนี่ยปราการหลัง หรือว่าเป็นตำนานนักเตะของทางแมนยูแล้วกันนะครับได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับในเรื่องของตัวเลือกของแมนยูที่ถ้าเกิดแมนยูต้องการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเฟอร์นานแนะนำ มาว่ามีใครบ้างนะครับหนึ่งเลยครับเฟอร์นานแนะนำว่าควรที่จะเป็นจาดอนซานโช แล้วก็2นะครับควรที่จะเป็นคูริบารี่นะฮะ3เนี่ยเป็นซาอูยีเกตนะครับนี่คือ3 list รายชื่อที่เฟอร์นานแนะนำว่าควรที่จะซื้อกันเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเอามาตามล่าความสำเร็จในช่วงฤดูกาลหน้า นอกจากนี้เฟอร์นานบอกว่าแฮร์รี่เคนก็น่าสนใจเช่นเดียวกันแต่ผมดูว่าโอ้โหแต่ละคนเนี่ย ราคามันสูงมากนะครับอย่างเช่นจาดอนซานโชก็ปาไป100กว่าล้านและ คูริบารี่อย่างเงี้ย80กว่าล้านซาอูเยเกตก็ประมาณ100กว่าล้านใช่ไหมครับ ไหนจะแฮร์รี่เคนอีกประมาณเกือบๆ200ล้านเนี่ย โอ้แมนยูเนี่ยต้องทุ่มประมาณ 300-400 ล้านได้เลยนะอาจจะพุ่งขึ้นไปประมาณ500ล้านปอนด์นะ ผมคิดว่ามันอาจจะเยอะเกินไปนะครับแต่ว่ารายชื่อเหล่านี้ มันก็ไม่ผิดอะไรครับที่เฟอร์นานแนะนำมาเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นข่าวกับทางแมนยูนะครับแล้วก็ถ้าเกิดแยกย่อยมาแต่ละซัมเมอร์คือไม่ได้แบบรวบทีเดียวซัมเมอร์เดียวนะแต่ว่าซัมเมอร์หน้าคอยว่ากันซัมเมอร์ต่อไปคอยว่ากันเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ซึ่งทีนี้ MEN เขาก็ได้มาขยายนะครับเกี่ยวกับการจัดทัพนะฮะ เอาแบบรูปแบบที่เฟอร์นานเนี่ยกล่าวถึงนั่นแหละว่าถ้าเกิด3คนนี้ย้ายเข้ามาแล้วจะจัดแผนอย่างไรนะครับก็ตามนี้เลยมาร์คซิยาวนะครับเป็นกองหน้าตัวตรงกลางนะครับกองหน้าตัวเป้านั่นแหละ ในระบบ 4-3 จาดอนซานโชปีกขวาแรดฟอร์ดปีกซ้ายบรูโน่มิดฟิลด์ตัวรุกซาอูยีเกตเป็นมิดฟิลด์คู่กับบ็อกบาเซนเตอร์ก็จะเป็นคูริบารี่คู่กับแม็กไวแบ็กซ้ายเป็นลูกชอแบ็กขวาเป็นวันบิซาก้าแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นเดบิดดิกานะครับนี่คือแผนในฝันเลยนะฮะนี่คือแผนที่ทางเฟรนานเนี่ยเขาแนะนำกันเข้ามานะครับว่าควรซื้อแล้วก็ MEN เขาเอามาขยายอีกรอบหนึ่งนะครับแบบเหมือนกับให้เราได้เห็นภาพแล้วกันว่าเฮ้ยมันเป็น แผนที่น่าสนใจนะถ้าเกิดนักเตะเหล่านี้มาพร้อมๆกันนะครับ โอเคฮะแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนเรื่องราวต่อไปครับก็ยังเป็นข่าวของซาอูเยเกสนะครับที่มีข่าววนเวียนกับทาง Manchester United แบบเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งล่าสุดนะครับมีการรายงานออกมาจากโตโดฟิชาเคสนะครับเป็นสื่อที่ผมก็ไม่ค่อยคุ้นชื่อสักเท่าไหร่นะเขารายงานกันออกมาครับว่า Manchester United เนี่ยได้เล็งซาอูเยเกสเนี่ยไว้เป็นเป้าหมายหลักนะครับที่จะดึงตัวมาแทนที่พ็อกบาในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะว่าบ็อกบาเนี่ยมีข่าวว่าอาจจะย้ายออกจาก Manchester United สูงนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งแมนยูเนี่ยสามารถตกลงเรื่องของค่าตัวสำหรับมิดฟิลด์วัย 25 ปีรายนี้กับทางแอตมาดริดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ 70 ล้านปอนด์เท่านั้นถือว่าเป็นการลดราคาจากเดิมนะจากที่เคยตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ 130 ล้านปอนด์นะฮะ เนื่องจากว่าเหมือนกับทางแอตมาดริดเนี่ยเขาโดนบังคับขายนะครับคือในช่วงโควิด -19 มันทำให้ธุรกิจทางด้านการเงินทรัพยากรทางด้านการเงินของแอตมาดริดเนี่ยมันหายไปค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมันต้องมีการปล่อยนักเตะบางรายนะครับเพื่อเอาเงินส่วนที่ได้จากการปล่อยนักเตะเนี่ยมา หมุนเวียนในสโมสรนั่นเองนะครับเหมือนกับหลายๆสื่อที่มีการเล่นข่าวกับหลายๆทีมออกมาแต่ที่แน่นอนก็คือว่าเรามารอดูกันก่อนนะครับว่าบ็อกบาจะย้ายจริงหรือเปล่านะครับถ้าเกิดไม่ย้ายนะครับแมนยูก็ไม่น่าจะมีเงินมหาศาลไปรวบนักเตะอย่างซาอูเยเกสแล้วก็เป้าหมายอื่นๆนะครับก็เป็นว่าต้องรอดูในกรณีนี้ก่อนนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับกับทางบ็อกบานะถ้าเกิดไม่ย้ายก็ต้องอยู่กับทีมต่อไปแมนยูก็อาจจะไม่ซื้อก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันแต่หัวข้อหลักก็คือ เขาต้องการดึงซาอูเยเกสมาแทนที่พ็อกบานะครับเพราะฉะนั้นมันต้องรอดูอนาคตเกี่ยวกับบ็อกบาก่อนลำดับแรกนะครับ ส่วนในเรื่องของปิดท้ายกันครับมิรานสกิเนียนะครับ แฟนผีครับก็ได้มีการคอมเมนต์เกี่ยวกับข่าว gossip ออกมาก่อนหน้านั้นว่าแมนยูให้ความสนใจซึ่ง MEN ครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ก็ได้ไปรวบรวมความคิดเห็นจากแฟนๆนะครับ แฟนบอลส่วนใหญ่มองว่าไม่มีความจำเป็นนะครับที่แมนยูจะไปเซ็นกองหลังเข้ามาเพิ่มเติมนะครับก็คือมิลานสกินเนียนั่นแหละนะครับพร้อมชี้ให้เห็นว่าตำแหน่งอื่นคือแมนยูควรให้ความสนใจมากกว่าอย่างเช่นแนวรุกนะครับก็คือพวกจาดอนซานโชแจ็คเกลลิสหรือว่าจูดเบลลิงแฮมนี่คือเป้าหมายที่เราต้องการมากกว่านี่คือตำแหน่งที่เราต้องการจริงๆมากกว่าในช่วงซัมเมอร์แล้วก็ในตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยแฟนบอลส่วนใหญ่มองว่าไม่เห็นด้วยนะครับที่จะต้องไปซื้อเพราะว่าเราก็มีตำแหน่งเซนเตอร์เยอะพออยู่แล้วนะครับนะแล้วก็รวมทั้งในเรื่องของเอริกบายี่ก็กลับมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแฟนบอลส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยนะครับที่จะไปซื้อนะ คือเอาเป็นว่ามองว่ามันก็น่าสนใจแต่ว่าถามว่าลำดับความสำคัญที่เราต้องการจริงๆอ่ะตำแหน่งที่เราต้องการจริงๆก็คือตัวริมเส้นฝั่งขวา นะครับแล้วก็พวกมิดฟิลด์ตัวตรงกลางใช่ไหมครับพวกกองหน้าอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับตำแหน่งเซนเตอร์ตัวเลือกมันเยอะแล้วนะฮะ นี่คือมุมมองจากแฟนบอลส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่ทุกคนนะแฟนบอลส่วนใหญ่ที่มองว่า คือควรที่จะ ให้ความสำคัญกับตำแหน่งอื่นมากกว่าที่จะเป็นกองหลังก่อนนะครับนะกองหลังเนี่ยค่อยว่ากันทีหลังก็ได้นะครับโอเคครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของ Manchester United ที่น่าสนใจนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะฮะขอบคุณนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ